สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก่อนอื่นนะครับขอแจ้งนะครับนะการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับในเดือนกรกฎาคม หกสิบสี่เนี่ยนะครับนะซึ่งตอนที่หนึ่งนะได้ผ่านไปแล้วนะในวันเสาร์ที่สามกรกฎาคมหกสิบสี่นะพูดถึงมุมมองของบรรดากูรูนักวิเคราะห์นะครับที่หลากหลายนะถึงโอกาสศักยภาพของ The Crash ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับลักษณะของเงินฝืดและเงินเฟ้อจะเป็นอย่างไรอะไรจะมาก่อนมาหลัง มุมมองที่เหมือนกันแตกต่างกันอย่างไรนะครับซึ่งเป็นตอนที่หนึ่งอันนี้คือตอนที่เรียกว่าปูพื้นฐาน ก็ผ่านไปแล้วครับท่านใดสนใจตอนนี้ต้องรอไปในช่วงปลายสิงหาคมนะครับของปีหกสิบสี่เนี่ยนะครับ ส่วนตอนที่สองยังสมัครทันนะครับนะจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่สิบกรกฎาคมหกสิบสี่นะครับเวลาทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่มนะครับสามชั่วโมงเต็มล้นฮะอาจจะถึงสี่ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำไป ถึงเรื่อง The Great Reset นะครับในทศวรรษ สองพันยี่สิบ แล้วก็ Debt Deleverage การปฏิรูปเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับและการปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่ ซึ่งจะเป็นตอนต่อจากตอนที่หนึ่งนะครับ เป็นตอนที่อัปเดตข้อมูลกันนะเอาวิธีการมอง Fundamental Technical แล้วก็ Sentimental นะมาคาดการณ์เหตุการณ์ในอนาคตนะครับที่จะเกิดขึ้น นะท่านใดสนใจนะครับก็ทักเข้ามานะครับในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสกเก้าห้าเก้าเก้านะครับ อย่างที่บอกนะครับการประชุมเชิงสัมมนาไลน์เนี่ยนะครับเป็นการประชุม นะครับที่เนื้อหาแน่นนะแล้วมันก็จะเป็นตอนต่อกันนะตอนที่หนึ่งตอนที่สอง ท่านที่พลาดตอนที่สองก็เช่นเดียวกันนะครับต้องไปรออีกรอบใหม่นะในช่วงปลายสิงหาคมนะครับหกห้านี้นะครับ ส่วนท่านที่ เคยอบรมสัมมนาทั้งตอนหนึ่งและตอนสองมาแล้วรอตอนใหม่ล่าสุดอยู่คือตอนที่สาม ผมคาดว่าจะจัดทำขึ้นในปลายปีหกสี่นะครับนะหรือประมาณต้นปีหกห้านะถ้าคาดการเวลาก็น่าจะประมาณสัก ปลายไตรมาสสี่นะล้นเข้าไปในช่วงต้นของไตรมาสหนึ่งของปีหกห้านะก็พูดถึงทิศทางการเปลี่ยนแปลงในทศวรรษสองพันยี่สิบนี่แหละครับ ก็ส่งรูปมาดูกันก่อนนะว่าการเปลี่ยนแปลงนะน่าจะยังมีต่อไป อะไรและอย่างไรนะครับท่านใดสนใจนะครับก็รอกันนิดนึงในตอนที่สามนะเป็นตอนที่ต่อจากตอนที่สองนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยกันถึงเรื่องของ Big Crash นะครับตลาดหุ้นร่วงรอบนี้นะครับ นะซึ่งตลาดนี้นะมันถูกหนุนด้วยตลาดนะพันธบัตร นะครับ ย่อมยากนะที่จะหลีกเลี่ยง Bear นะหรือว่าตลาดหมีในตลาดพันธบัตรนะครับ เพราะเราปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่า วงรอบวัฏจักรที่เรียกว่า cycle เนี่ยนะมันเกิดวนๆซ้ำๆเป็นธรรมชาติ ไม่มีอะไรที่มันจะเกิดขึ้นแล้วไม่ดับนะมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนะเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นไม่มีทางหรอกครับที่มันจะ all time high ไปเรื่อยๆ มันก็เป็นช่วงของการบูมแล้วเดี๋ยวมันก็ bust นะครับลงมาเขาเรียกว่าวงรอบของ boom bust cycle นั่นเอง เพราะฉะนั้นบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติก็คาดการณ์กันนะว่าโอกาสนะครับที่จะเกิดนะในสภาวะนะของตลาด crash นะครับในช่วงวงรอบเนี่ยนะครับมีอยู่นะก็คาดการณ์กันไปมีความคิดเห็นที่เหมือนและแตกต่างกันนะในบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติ บางท่านก็คาดการณ์ว่ามันจะเกิดเป็น Big Crash ลงมานะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางท่านก็มองว่ามันเป็น The Bust ลงมา ร่วงเพลงมาเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ลงมาหนักนะบางท่านก็มองว่านะครับมันทนไม่ไหวระบบนี้นะครับมันเกิดการระเบิดออกนะอย่างรุนแรงนะกลายเป็น The Burst เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี มันไม่ว่าแต่ละท่านจะมองเห็นอย่างไรนะครับ จะเป็น Big Crash สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ The Bust แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ The Burst เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านะมันก็เกิดการ crash ลงมาร่วงลงมาครั้งใหญ่นั่นเองนะวันนี้จึงมาชวนคุยกันนะในประเด็นนี้นะครับในเรื่องนี้นะครับว่า Big Crash หรือว่าตลาดหุ้นร่วงใหญ่นะรอบนี้นะครับ ซึ่งตลาดนี้ถูกหนุนด้วยตลาดพันธบัตรนะครับย่อมยากนะครับที่จะหลีกเลี่ยง Bear หรือตลาดหมีในตลาดพันธบัตรนะครับ ต้องยอมรับความจริงก่อนว่าตลาดหุ้นสหรัฐนะครับมันมีลักษณะคล้ายๆฟองสบู่ ก็คือมันมีลักษณะเรียกว่า over value หรือว่ามูลค่าของมันสูงเกินจริงนะครับ ที่มันเป็นเช่นนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่านะมันมีเงินนะครับที่ไหลเข้าไปนะเข้าไปซื้อหุ้นต่างๆนะมาในรอบเป็นทศวรรษนะครับ จึงทำให้นะมองเห็นว่ามันเกิดลักษณะที่เขาเรียกว่า financial asset price inflation หรือการเกิดเงินเฟ้อในสินทรัพย์ในราคาสินทรัพย์ทางการเงินนะครับซึ่งดัชนีหลายตัวนะก็ชี้วัดออกมาว่ามันอยู่ในสภาวะ over value นะครับมูลค่าสูงเกินจริงนะอย่างเช่นดัชนีที่เรียกว่า Buffett Indicator นะครับที่วัดอัตราส่วนนะระหว่างขนาดตลาดหุ้นสหรัฐและ จี ดี พี สหรัฐนะครับเทียบกันก็พบว่าธรรมดามันน่าจะอยู่อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งแต่ในขณะนี้มันจะไปถึงอัตราส่วนสองต่อหนึ่งนะครับก็อยู่ในสภาวะสัญญาณแดงเป็นสัญญาณเตือนที่กระพริบอยู่ว่ามันอยู่ในสภาวะ over value นะครับหรือฟองสบู่ดัชนีตัวที่สองก็คือนะครับ Shiller Price to Earning Ratio นะซึ่งมันก็สูงไปนะใกล้ๆในช่วงของ dot com bubble ในปี สองพัน นะครับฟองสบู่ dot com ดัชนีตัวที่สามนะครับเขาก็เรียกว่า Put to call option ratio นะตัวนี้ก็ขยับเข้าไปเหมือนกันนะใกล้ในช่วงฟองสบู่ สองพัน นะครับแล้วก็ตัวนะที่เรียกว่านะครับ เอ่อเขาเรียกว่า margin debt นะครับ to cash ratio นะอัตราส่วนของการใช้หนี้สิน นะครับในการลงทุนซื้อหุ้นเทียบกับการใช้เงินสด ซึ่งขณะนี้ก็กระพริบตัวแดงนะสัญญาณฟองสบู่เหมือนกัน เพราะมันใช้ไปถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า ใช้ leverage หรือการใช้เครดิตสินเชื่อในการลงทุนหุ้นเนี่ย นะมากกว่าเงินสดอยู่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็ใกล้เข้าไปในช่วงของตัวเลขในฟองสบู่ ดอท คอม ในปี สองพัน นะเพราะฉะนั้น ตัวบ่งชี้เหล่านี้แหละครับ นะเป็นสัญญาณที่เตือนว่าฟองสบู่ในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมีอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเรามโนนึกขึ้นเอง นะในขณะเองนะครับก็มีกูรูนักวิเคราะห์ นะมหาเศรษฐีนะครับกองทุน hedge fund ที่ใหญ่สุดของโลกนะครับ Bridgewater คุณเรไดโอนะครับ ก็ทำเครื่องมือวัดขึ้นมานะว่าเป็นหกสัญญาณนะครับของฟองสบู่ในตลาดหุ้นเนี่ยเป็นอย่างไร ใครที่ยังไม่ได้รับชมคลิปนี้นะครับแนะนำให้ไปรับชมก่อนนะครับว่า คุณเรไดโอเนี่ยเขามองหกสัญญาณนี้อย่างไรนะครับและขณะนี้ตลาดหุ้นสหรัฐอยู่ในสภาวะฟองสบู่มากหรือน้อยเพียงไรนะครับ นะลองไปดูคลิปนี้นะ แต่ก็ต้องบอกได้ว่าเขาสรุปว่ามันอยู่ในสภาวะ กึ่งๆนะจะไม่ใช่ฟองสบู่ที่สุดก็ไม่ใช่จะบอกว่าไม่ใช่อยู่ในสภาวะไม่ฟองสบู่ก็ไม่ใช่นะครับ นะเพราะว่ามันมีลักษณะกึ่งๆคือบางส่วน นะเป็นฟองสบู่แล้ว บางส่วนเริ่มส่งสัญญาณเป็นฟองสบู่นะ อันนี้แนะนำนะครับใครที่ยังไม่ได้รับชมคลิปนะที่พูดถึงมุมมอง นะของคุณเรไดโอที่ใช้ นะการวัดของเขานะหกสัญญาณนะครับในการวัดนะว่าตลาดหุ้นอยู่ในสภาวะฟองสบู่หรือไม่ การสูงขึ้นของตลาดทุนตลาดหุ้น ของสหรัฐนะครับ เราก็ต้องทราบก่อนว่าที่มาที่ไปมันสูงขึ้นได้อย่างไร มันสูงขึ้นเนื่องจากว่ามีผู้เข้าซื้อถูกไหมฮะเพราะเมื่อมีดีมานด์นะมีผู้เข้าซื้อราคาก็จะสูงขึ้นนะครับราคาหุ้น นะแล้วถามว่า เข้าซื้อได้อย่างไรก็เข้าซื้อด้วยเงิน มันตลาดหุ้นเนี่ยเวลาจะซื้อขายก็ซื้อด้วยเงินสด หรือ กู้เครดิตสินเชื่อนะครับของธนาคารนะหรือสถาบันการเงิน ที่เราได้ยินบ่อยๆว่า leverage เนี่ย leverage ก็คือเหมือนกับ คานดีดคานงัดนะครับก็คือใช้สินเชื่อนั่นเองนะครับมาซื้อ นะครับหุ้นนะฮะ ซึ่งในขณะนี้ตลาดหุ้นมันขึ้นสูงขึ้นสูงมาได้มาจากเงินเหล่านี้แหละ นะเงินสดก็ดีนะแล้วเป็นเงินสดที่มาจากนักลงทุนรายย่อยก็ดีหรือนักลงทุนที่เป็นสถาบันกองทุนต่างๆก็ดีนะ นะเงินเหล่านี้แหละครับ นะเงินสดก็ดีนะครับหรือว่าสินเชื่อก็ดีนะก็เป็นตัวทำให้ตลาดทุนตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยขยับสูงขึ้นสูงขึ้น นะครับเป็น new high นะเป็น all time high อย่างเช่นในปีที่แล้วนะเราจะเห็นว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ เรียกว่านักลงทุนเนี่ยซื้อวันนี้พรุ่งนี้ก็จะกำไร ซื้ออาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็อาจจะกำไรซื้อเดือนนี้เดือนหน้าอาจจะกำไรนั่นเองนะเป็นเพราะว่ามีผู้ที่สนใจนะครับ ดีมานด์นะมีความต้องการนะที่จะเข้าไปในตลาดหุ้นเนี่ยเยอะ ก็เอาเงินเหล่านี้แหละครับนะเข้าไป นะเข้าไปในตลาดหุ้น คำถามคือเงินเหล่านี้คือเงินสดนะสินเชื่อต่างๆมันมาจากไหน นะเราก็ต้องยอมรับก่อนว่าระบบนี้เรียกว่า debt based system นะครับมันเงินต่างๆเหล่านี้เงินกระดาษเหล่านี้ มันถูกสร้างขึ้นมาจากหนี้สิน นะหนี้สินนี้ ถูกสร้างขึ้นมาจากอะไร ก็ถูกสร้างขึ้นมาจาก นะครับตลาดพันธบัตรรัฐบาลนั่นเองนะ มันเงินต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินสกุลไหนนะเงินดอลลาร์เงินยูโร เงินเยน นะครับเงินปอนด์นะเงินหยวนเนี่ยก็ใช้หลักการสร้างเดียวกันก็เรียกว่า debt based system ระบบ การใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินออกมานะครับ นั้นเมื่อพิมพ์เงินออกมานะครับมีเงินนะเข้ามาใน ระบบนะครับ ผ่านเข้ามาในธนาคารนะครับผ่านเข้ามาในสถาบันการเงินนะครับมันก็ถูกปล่อยเอาไป กู้นะก็เป็นการให้เครดิตสินเชื่อให้นักลงทุนรายย่อยก็ดีนักลงทุนองค์กรนะนักลงทุนสถาบันนะกองทุนต่างๆนะครับที่จะสามารถหยิบยืมไปลงทุนในตลาดทุนตลาดหุ้นได้นะครับเราก็จะมองเห็นตลาดทุนตลาดหุ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ด้วยการสนับสนุนนะครับจาก ตลาดพันธบัตรนะจากเงิน นะที่ทางธนาคารกลางนะครับพิมพ์เข้าไปนะจากนโยบายที่เรียกว่าผ่อนคลายทางการเงินนะครับ Quantitative Easing ที่เราเคยได้ยินมานะในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา คิว อี หนึ่ง คิว อี สอง คิว อี สาม นะแล้วก็ล่าสุดก็เป็น Unlimited คิว อี นะนโยบายผ่อนคลายทางการเงินไม่อั้นเพราะว่าพอเกิดวิกฤตขึ้นมานะครับนะธนาคารกลางก็ใช้โมเดลนี้ในการสร้างหนี้สินนะครับผ่านในตลาดพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็อัดฉีดเม็ดเงินผ่านธนาคารสถาบันการเงินเข้าไปถึงนักลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็น stock buyback นะเข้าไปซื้อนะหุ้นของตัวเองคืนนะครับหรือว่าการที่ดอกเบี้ยมันต่ำเป็นศูนย์นะครับทำให้ นักลงทุนทั้งหลายเนี่ยสนใจ ในการเข้ามาขอกู้ยืมนะครับก็นำเงินเหล่านี้แหละครับ นะไปลงทุนในตลาดทุนตลาดหุ้นนะตลาดทุนตลาดหุ้นก็สูงขึ้นสูงขึ้น รวมถึงนะครับถ้าเรามองเห็นก็คือนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเป็นต้นนะ ก็มีการใช้ นะครับเงินเดือนละประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านดอลลาร์นะครับเข้าไปซื้อสินทรัพย์ ทางการเงินนะครับเช่นพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐเองรวมถึง เอ็ม บี เอส นะครับนะเพราะฉะนั้นเงินก็จะเข้าไปในระบบนะก็ไหลเข้าไปในธนาคารและสถาบันการเงินก็ไปถึงนักลงทุนนะ เพราะฉะนั้นด้วยการช่วยเหลือนะครับสนับสนุนนะครับจากธนาคารกลางต่างๆนะทุกวันนี้เขาเล่นเป็นคอนเสิร์ตกัน ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางสหรัฐนะครับธนาคารกลางยุโรปธนาคารกลางญี่ปุ่นนะธนาคารกลางอังกฤษนะครับแล้วก็อีกหลายชาติเขาเล่นคอนเสิร์ตกันนะเพื่อจะช่วยอุ้มพยุงตลาดทุนตลาดหุ้นนะครับให้สูงขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ย เราจึงมองเห็นว่าทุกวันนี้มันสูงขึ้นได้ด้วยการหนุนนะจากจากตลาดพันธบัตรรัฐบาลต่างๆนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะพันธบัตรรัฐบาลนะของยุโรปนะพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นต่างๆอย่างนี้นะครับ มันอันนี้เขาถึงเรียกว่า debt based system ก็คือระบบที่ใช้หนี้สินเป็นฐานนะครับในการพิมพ์เงินออกมาและเงินเหล่านี้ก็ไหลเข้าไปพยุงตลาดทุนตลาดหุ้นให้สูงขึ้นนั่นเองนะ แม้กระทั่งเรามองเห็นนะครับว่ามันเกิดสภาวะที่เรียกว่า negative real yield เนี่ยก็คือว่า yield ผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาล นะครับ เมื่อเมื่อหักออกจากเงินเฟ้อเนี่ยมันติดลบนะก็แปลว่าใครถือพันธบัตรเนี่ยขาดทุน แต่ถามว่าทำไมถึงต้องถือก็เพราะมันเป็นฐานถ้าเราดึงฐานออกระบบนี้ก็ collapse ได้นะ มาด้วยเหตุผลนี้แหละครับผมถึงบอกว่า ในทศวรรษนี้นะครับนะนับตั้งแต่ปี สองพันแปด เป็นต้นมานะระบบเนี้ยถูกหนุนด้วยตลาดพันธบัตรเต็มๆนะซึ่งมันแตกต่างจาก ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ในปี สองพัน นะในปี สองพันแปด เนี่ย เวลา Market มัน crash นะมันร่วงล่มลงมาเนี่ยนะครับมันไม่ได้ถูกหนุนเต็มๆ ด้วยตลาดพันธบัตรรัฐบาลเช่นนี้นะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า Market Crash ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ในสหรัฐหรือในฟองสบู่ ดอท คอม ในปี สองพัน นะหรือว่า Great Recession ในปี สองพันแปด เนี่ย นะครับมันก็ไม่กระเทือนนะครับตลาดพันธบัตรเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้นะครับการขึ้นสูงนะของตลาดหุ้นสหรัฐต่างๆเนี่ย มันมีการหนุนนะในปริมาณมากซึ่งแตกต่างนะจากอดีต นะแตกต่างจากในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะในปี สองพัน ในปี สองพันแปด นะครับมันตลาดหุ้นทุกวันนี้สูงขึ้น นะครับมาจากนะการหนุนของตลาดพันธบัตรรัฐบาลชัดเจน ถ้าเรามองเห็นตัวอย่างที่ชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือย้อนไปนะในช่วงของ สองพันยี่สิบ นะครับ หลังจากที่มันถูกวิกฤต เจ้าโควิด สิบเก้า นะ ตลาดหุ้นสหรัฐ crash ลงมาอย่างแรง นะ แต่พอถูกอัด Unlimited คิว อี เข้าไป ตลาดหุ้นสหรัฐก็ฟื้นขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นในรอบนี้เนี่ยนะ ถ้ามันเกิด นะลักษณะที่เรียกว่า Big Crash นะ ตลาดหุ้น นะครับ ร่วง ใหญ่ รอบนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะเรียกมันว่า Big Crash ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ The Bust แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า The Burst เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็แล้วแต่นะ แต่ต้องยอมรับว่า ตลาดหุ้นเนี่ยนะครับ มันถูกหนุนด้วยตลาดพันธบัตร ตามที่เล่าให้ฟังไปแล้ว นะ โดยเฉพาะในรอบนี้นะครับ หลังปี สองพันแปด เป็นต้นมานะ ตลาดทุนตลาดหุ้นเหล่านี้ นะ ถูกหนุนด้วยตลาดพันธบัตรแบบเต็มๆนะ ถ้าเรานึกถึงก็คือ ในรอบนี้เนี่ยตลาดพันธบัตรเนี่ยเรียกว่าเป็นฐาน นะที่ตั้งของตลาดทุนตลาดหุ้นเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดการ crash ในตลาดทุนตลาดหุ้นในรอบนี้เนี่ย มันย่อมยากนะครับ นะที่จะหลีกเลี่ยงว่า มันจะเกิด Bear หรือตลาดหมี นะครับในตลาดพันธบัตรไปด้วย ก็แปลว่าถ้ามันเกิด market crash ก็แปลว่าตลาดพันธบัตรเนี่ย นะครับก็จะเป็นตลาดหมีไปด้วยนะซึ่งมันแตกต่างจากนะในรอบก่อนๆของการเกิด crash อย่างเช่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เป็นต้น หรือว่าในปี สองพัน ฟองสบู่ ดอท คอม นะครับ หรือว่าในปี เอ่อ สองพันแปด นะครับ เรียกว่า Great Financial Crisis หรือเราเรียกว่า Great Recession สองพันแปด ก็ได้ ซึ่งในขณะเวลานั้นเนี่ย นะครับ ตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยยังไม่ได้ถูกหนุนนะยังไม่ได้ถูกพยุง ไม่ได้ถูกอุ้มนะด้วยตลาดพันธบัตร รัฐบาลเนี่ยเยอะขนาดนี้ นะแต่รอบนี้ มันเป็นเช่นนั้นนะครับ นะตามที่คุณจิมริคาได้พูดถึง นะว่า ในวิกฤตปี เก้าแปด นะครับ เมื่อมันเกิดวิกฤต นะครับขึ้นในพวกกองทุน hedge fund เนี่ย ตอนนั้นนี้ธนาคารสถาบันการเงินอุ้ม พอมาในวิกฤต สองพันแปด นะเกิดวิกฤตในธนาคารสถาบันการเงินธนาคารกลางเข้ามาอุ้มนะครับ แล้วในรอบนี้แหละครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้ามันเกิดวิกฤตขึ้น นะครับ รอบนี้นะครับ กับธนาคารกลางเพราะธนาคารกลางเป็นผู้สร้างหนี้สินขยาย balance sheet พิมพ์เงินออกมาพิมพ์เงินออกมา แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฟองสบู่ลูกนี้แตกออก คำถามคือจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือนะครับใน Great Reset รอบนี้นะซึ่งเป็นรอบใหญ่ นะเก้าสิบ ปีเป็นไซเคิลซึ่งเราคงจะปฏิเสธยากนะครับเพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นซ้ำๆในประวัติศาสตร์ และก็คาดว่ามันก็คงจะเกิดต่อไป มัน Big Crash ตลาดหุ้นรอบนี้นะที่ถูกหนุนด้วยตลาดพันธบัตรถ้ามันเกิดขึ้นนะครับ นะเป็นตลาดหมี ก็ย่อมยากนะครับที่จะหลีกเลี่ยงนะว่าในตลาดพันธบัตรเอง ก็จะเป็นตลาดหมี ด้วยเช่นกันนะครับนั่นก็คือว่ามันจะเป็นตลาดหมีทั้งสองตลาดเลยซึ่งแตกต่างจากนะครับในรอบปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ปี สองพัน แล้วก็ปี สองพันแปด นั่นคือเหตุผลว่านะถ้าตลาดพันธบัตรก็เป็นหมีด้วยก็บอกว่า มีโอกาสนะครับที่จะเกิดทั้ง Great Reset ในตลาดทุนตลาดหุ้นแล้วก็เกิดการปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่ Debt Deleverage นะครับในรอบทศวรรษนี้นะครับ สองพันยี่สิบ นะสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่ผมมองเห็น จึงมาชวนเล่าสู่กันฟังนะครับว่า Great Reset รอบนี้ Big Crash รอบนี้ The Bust หรือ The Burst รอบนี้ มันจะแตกต่างนะจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด สองพัน และ สองพันแปด นะครับก็ขอให้ทุกท่านฟังพินิจพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับสิ่งนี้ผมเล่าปูพื้นฐานมาให้ฟังนะถึงเหตุปัจจัยต่างๆที่หนุนกันมาแต่การ crash รอบนี้มันจะ crash จากตลาด หุ้นแล้วกระแทกตลาดพันธบัตรให้ crash ตามหรือตลาดพันธบัตร crash ก่อนแล้วตลาดหุ้นค่อย crash ตามติดตามกันต่อไปนะครับ ก็ขอให้ฟังพินิจพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับ ใครชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสนใจก็สามารถนะครับสมัครติดตามได้นะครับในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์แชร์ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ